นี่นะเบรฟวางขึ้นมาให้ศิลปินเกี่ยวลงศิลปินโอ้ต้องมงโอ้โห
โอ้โห เซฟเฉย
โอ้เบรฟได้มงครับนี่ control ตัวไปมง โอ้ใช้เฟอร์กัสเทียนี่
นี่ทีมตรงด้วยนะ
โอ้นครปฐมจริงนะ
โอ้ทีมตรงกันด้วยครับ
ทีมตรงกันด้วยครับอยู่นครปฐมนะครับเอเลนเจเกอร์ไปเก็บมาได้ ให้มาซอยแบดแล้วก็เข้าโอ้โห
ขวา โอ้โห
เอเลนเจเกอร์ยิงเชิดข้ามคานไปครับ สิทธาบุญล่างี้คาราบูเออย่างงี้
โอ้สวย
เบฟให้มาครับ แล้วบากุโกเปิดมาโอ้มงโดนปัดได้บาไปเลยเฟอร์กัสเทียนี่เรียบร้อยครับบากุโก
โอ้ย จอจอ จอจอโห
go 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 go
อันนั้นไก่ครับโอ้เรียบร้อยครับ 1-0 จากบาคุโกนครปฐมขึ้นนำครับ ซอยแบดไหลมาแล้วขวาติดบล็อกอีกทีก็กระชอกมาเข้ามือของศิลปิน
ศิลปินเปิดมา ไอ้คือโฟกัสเทียนี่เนี่ยมันอาจจะเตี้ยไปหน่อยแต่มันเร็วกันมานี่ไง
ครับ นี่ไง
นี่ไงได้ดอกยิงเนี่ย
ยิงเลยซ้ำ
ซ้ำได้ไหมโอ้โหโอ้ย ยิง
อีกที
โอ้โห
โอ้โห ผ่านหน้าปากประตูไปหมดเลยเอามาจากวันนี้โคราชซ้ายติดบล็อกอีกแล้วครับโอ้โหทำไมกองหลังนอมสมมันยั่วเยี้ยเหลือเกินอีกทีก็บอลเตะทิ้งโอ้โห
โคราชหนุนมาใหม่ครับบาซิสเอาได้จบ
เอาอีกทีโอ้โห
ไหลมาซัดโอ้โหติดบล็อกโอ้โหเหนียวเว้ย
กองหลังเหนียวเหลือเกิน
เหนียวได้
โอ้โหเกมรับแล้วเหลือนาทีเดียวแบบนี้นะถ้าโคราชเก็บไม่ได้แบบนี้จบครับแบบนี้จบเตะทิ้งเลยโอ้โห
โอ้โห เตะทิ้งครับ คลาสสิกเคลียร์ครับ
เป้าอยู่ที่คนนี้นะครับเอ็มลาป้าสูงใหญ่แล้วมงชงได้ตอกส้น 1-2 กูตามสั้นโอ้โหควักได้เฉยเลยทีเซเว่นไม่เอาแล้วครับเอาประตูชิดเส้นดีกว่าครับโอ้โหเอาประตูออกมาเกือบโดนออกมาอีกแล้วประตูมงชงได้เซฟโอ้โหเอ็มลาป้าเก็บได้หมดเลยอ่ะ บอลจังหวะนี้ครับ ดีดมาเทียนี่ไหลมาแล้วเดียวเดียวเอทียิงติดเซฟโอ้โหโอกาสของคาราบูเอ สารัตย้อนกลับมานัทนันยกมามงชงบอลแรก 1-2 แล้วหลุดมาแต่ว่าจอเข้าจนได้เอ็นเจเจโอ้โหกองหลังนครปฐมไปพลาดครับ ถึงบอลก่อนแต่เคลียร์ไม่ออกครับเป็นเอ็มลาป้าครับโอ้โหวันนี้เนี่ยวันของเอ็มลาป้าเลยครับเอ็นเจเจนำแล้วครับ
คือเอ็มลาป้าเนี่ยในตัวละครมันมีความ
ใหญ่
ใหญ่หนา คือแข็งแรงมากครับร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหดอดทนว่องไวไม่ย่นและย่อใคร เพราะมันเล่นกีฬาเป็นยาวิเศษนอกจากจะแก้กองกิเลสทำตนให้เป็นคนแล้วเนี่ย
ครับ
คือผลของการฝึกตนเล่นกีฬาสากลมันก็ตะละละล่านั่นแหละครับ
ครับผม
จนนำพามาสู่การที่เป็นผู้เล่นที่ดี ดูครับตัวมันเนี่ยครับอึดถึกทนแข็งเขื่องโอ้โห